พักหนึ่งเลยครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็จะมีไลฟ์ของ antiqueline ในช่วงบ่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์มาสักระยะหนึ่งก็ส่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง รูปสวยๆ แล้วก็ข้อปฏิบัติข้อการใช้งานของตัวอาคารไปแทน วันนี้ก็เลยนัดหมายที่จะมาไลฟ์สดนะครับ และจริงๆแล้วก็มีแรงบันดาลใจด้วยที่ได้ดู ใน YouTube นะครับ เกี่ยวกับ การท่องเที่ยวอยู่ที่หนึ่งเป็น ช่องของคุณไอซ์แบงค์เดลี่นะครับเขาได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วบังเอิญว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ครอบครัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบแล้วก็มี plan ว่าอยากจะไป ก็เป็นเมืองชื่อประมาณว่า ชิลาชิลาวาโกะอะไรประมาณนี้นะครับต้องขออภัยถ้าเกิดว่า อาจจะพูดชื่อไม่ถูกต้องนะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาแชร์แต่เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดถึงเมืองนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาแล้วก็สวยงามถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับสวิตญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นเลยแต่เรื่องที่จะมาพูดก็อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวเมืองตัวบ้านเมืองของเขานะครับอย่างเมืองเขาเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคล้ายๆเมืองหรือหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นบ้านไม้ทั้งหมดนะฮะความน่าสนใจอันดับแรกเลยก็คือรูปทรงของหลังคาด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเขามีหิมะแล้วตอนที่ไอซ์แบงค์ไปเที่ยวนะที่เอามาถ่ายใน YouTube ให้เราดูเนี่ยก็เป็นช่วงของหิมะลงด้วยนะครับฉะนั้นแล้วรูปทรงหลังคาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะจั่วค่อนข้างชันนะครับ ก็เพราะว่าเขาก็แน่นอนเมื่อหลังคาชันเพื่อสะดวกในการรับน้ำฝนหรือว่ารับเกี่ยวกับ หิมะถ้าเกิดว่าเป็นหลังคาแฟลตเนี่ยหิมะลงมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้หลังคาพังได้อันนี้คือจุดแรกที่อยากให้มองในเรื่องสถาปัตยกรรมของ ที่นี่นะครับว่าแน่นอนเขาต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ธรรมชาติภูมิประเทศก็เช่นเดียวกันอย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งเกี่ยวกับหลายๆประเทศที่สร้างอาคารเป็นลักษณะไหนเนี่ยขั้นแรกเลยคงต้องดูที่ภูมิประเทศเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ อันดับต่อไปจริงๆก็จะพูดไม่กี่หัวข้อนะฮะที่อยากจะมาแชร์ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ชอบมากๆแล้วก็รู้สึกดีก็คือด้วยความที่เขาเป็นหมู่บ้านที่เป็นการก่อสร้างไม้ทั้งหมดเนี่ยฉะนั้นแล้วเขาก็จะห่วงเกี่ยวกับเรื่องอัคคีภัยค่อนข้างมากฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องอัคคีภัยวิธีป้องกันของเขาเขาก็จะมีหัวที่เป็นการดับเพลิงเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเป็นทุกระยะทุกระยะเท่าไหร่นั้นเนี่ยก็คงแล้วแต่จุดพีคหรือว่าจุดที่จะก่อเกิดอันตรายได้แล้วก็ส่งเสริมที่จะทำให้ไฟมันไม่ลามกันได้ฉะนั้นแล้วที่ไอซ์แบงค์เขาเอารูปมาให้ดูตอนที่เขาเปิดเพื่อทดสอบระบบเนี่ยนะฮะก็คือจะเห็นได้เลยว่าถ้ามองจากภาพกว้างไปเนี่ยเขาก็จะมีน้ำพุ่งไปทุกจุดเลยฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถจะดับไฟได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมี อัคคีภัยในบางจุดขึ้นมามันก็ไม่สามารถที่จะลามไปจุดอื่นได้เพราะว่าน้ำพวกนี้จะเป็นตัวบล็อกอัคคีภัยไอ้ตรงเนี้ย ผมก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะที่อาจจะเลือกทำกับ ชุมชนของเราในบางชุมชนที่มันค่อนข้างใหญ่มากขออภัยที่เอ่ยนามอาจจะเป็นชุมชนคลองเตยที่เป็นบ้านที่แออัดแล้วก็เป็นบ้านไม้ถ้าเรารู้ว่าด้วยความที่ เราให้เขาย้ายไปไม่ได้หรือเราหาที่อยู่ที่ดีกว่านั้นไม่ได้มันทำให้เกิด อันตรายได้ในเรื่องของอัคคีภัยเนี่ยถ้าเราไปทำลักษณะอย่างเงี้ยเป็นโมเดลเนี้ยเอาไปใช้กับเขาบ้างในบางจุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็ฝากไว้ถ้าเป็นไปได้อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจจุดที่สองเลยในเรื่องนอกจากหลังคาแล้วก็คือเรื่องการดับเพลิงเนี่ยที่อยากจะสนับสนุนให้เอามาใช้ในเมืองไทยนอกนั้นแล้วโอเคการท่องเที่ยวหรือความเป็นอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่ารักสำหรับที่นั่นก็มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมแล้วก็จะไปถ่ายมุมสวยๆหรือว่าลักษณะสถาปัตยกรรมดีๆมาฝากโชว์กันนะครับ ต่อไปตรงนี้เนี่ยคิดว่าอนาคตนะฮะก็จะพยายามที่จะมาไลฟ์ให้เป็นเวลาถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ ทุกวันหรือว่าจันทร์ถึงศุกร์เพื่อที่จะมาตอบปัญหาเกี่ยวกับ งานสร้างบ้านหรือว่าเกี่ยวกับจิตใจด้วยอย่างที่เคยเขียนไว้ในตอนที่เชิญที่ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาชมเนี่ยก็คือจะเขียนว่า Consult Build and Mind by Architect นะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นพูดภาษาไทยง่ายๆก็คือว่า เอ่อเป็นที่ปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดด้วยปัญหาของบ้านและจิตใจก็อยากจะ พูดง่ายๆว่ามีเพื่อนพูดคุยหรือแชร์ความคิดกันสองเรื่องนี้เป็นจุดใหญ่ เรื่องแรกแน่นอนก็คือเรื่องของงานสร้างบ้านเพราะเป็นอาชีพโดยส่วนตัวเองเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นสถาปนิกอาสาอยู่ด้วยระหว่างนี้เองเนี่ยก็จะมีพอดีเคยโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับก็หลายปีมากแล้วเป็นอาสาก็คือว่าช่วยในการให้คำที่ปรึกษาในโทรศัพท์หรือแล้วแต่นัดแนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามีความรู้แล้วเราสามารถช่วยเหลือกันได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้แค่เราโทรมาพูดคุยไม่แน่ใจหรือโทรมาปรึกษากันอย่างเงี้ยก็ให้ความรู้กันได้หรือว่าปรึกษาและเปลี่ยนความคิดกันอันนี้คือจุดแรกแล้วจุดที่สองซึ่งหลังๆมาก็ด้วยความที่เราอายุค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราก็ผ่านประสบการณ์มาชอบเขียนหนังสือด้วยนะฮะเขียนบทความในเรื่องเอ่อ ครึ่งศตวรรษเอ่อ แล้วในอายุก็คือห้าสิบปี ครึ่งหนึ่งของร้อยปีไปแล้วเราก็ผ่านประสบการณ์อะไรมาค่อนข้างมากคือพูดง่ายๆว่าผิดมาก็เยอะ ถูกก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันว่าไอ้ประสบการณ์ของเราที่มีมาบางทียิ่งเฉพาะไอ้สิ่งที่เราทำผิดๆมาเนี่ยถ้ามาแชร์ให้คนอื่นรับทราบได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือบางอย่างที่เด็กรุ่นใหม่หรือรุ่นรุ่นเดียวกันก็ได้อาจจะไปพบเจออะไรมาที่เอ๊ะ แบบเอ๊ะขึ้นมาว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยเผื่อว่ามาสอบถามกันมาคุยกันก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรกันได้ประมาณนี้นะครับก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่ทำเกี่ยวกับ Consult Build and Mind by Architect ขึ้นมาแล้วอีกส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอ่อ therapy ตัวเองด้วยอย่างที่เคยบอกไว้อะฮะบอกว่าการพูดมันก็เหมือนกับจิตวิทยาครับว่านักจิตวิทยานักคือต่างประเทศเขาจะมีการไปบำบัดจิตไปพบจิตแพทย์นะฮะก็คือไปพูดคุยเหมือนกับไประบายสิ่งหนึ่งมันก็เหมือนกับช่วยตัวเองไปด้วยว่าอันดับแรกในเรื่องของความรู้เขาบอกว่าถ้าเรา input เข้าไปมากๆเนี่ยเราต้อง output ออกด้วยมันจะทำให้กระบวนการความคิดของเราอ่ะมันเรียงลำดับเมื่อเรียงลำดับไอ้สิ่งที่เรา input เข้าไปเนี่ยมันก็จะสร้างระบบระเบียบในการจดจำได้ดีฉะนั้นแล้วประโยชน์มันก็เกิดขึ้นจากตัวผมเองด้วยก็คือว่าคือเราอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือมากฟังมากแล้วก็ฟังพอดแคสต์ดู YouTube อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับอาชีพตัวเองในเรื่องสถาปัตย์ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อเราฟังมามากๆเข้าเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้ระบบหัวสมองของเราเนี่ยเรียงลำดับความคิดได้ดีเนี่ยก็คือการ บอกต่อไปเล่าหรือไปพูดคุยในเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเป็นสิ่งดีอันที่สองอย่างที่บอกก็คือเรื่องเอ่อเรื่องจิตใจเหมือนกับเวลาเราอยากจะฮีลจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นหรือจะทำยังไงจะระบายยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเก็บไว้มากมันไม่ดีนะฮะเหมือนกับจิตนักจิตวิทยาเขาบอกไว้วิธีที่ดีที่สุดก็คือการระบายออกต่างประเทศเขาก็ไป หาจิตแพทย์ในประเทศเราเราอาจจะไปหาใครยังไม่ได้หรือหาคู่คิดคู่ที่มาระบายได้ทุกเรื่องไม่ได้เราก็อาจจะใช้วิธีในการอย่างที่ผมทำก็คือว่าพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์หรือบอกความนึกคิดออกไปมันก็ทำให้เราเหมือนกับเราได้ระบายออกไปฉะนั้นเมื่อเรา เก็บกักไว้แล้วเราได้ระบายออกมันก็เป็นการช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยนะฮะในระหว่างเดียวกันที่ผมบอกเล่าเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างออกไปเรื่องจิตใจในส่วนมาก โอ้มีสัญญาณสวิงนิดนึงจะพูดตอนเช้าหลังจากไปวิ่งช่วงนี้ก็จะวิ่งก็ไม่ใช่ช่วงหรอกฮะก็วิ่งมาสักพักแหละหลังจากวิ่งก็จะมาเล่าเรื่องหรือมีแรงบันดาลใจอะไรที่จะมาเล่าก็เหมือนกับบอกเรื่องราวไปคราวนี้ช่วงเย็นก็เลยคิดว่าอาจจะมีช่วงนึงเพิ่มขึ้นมาก็คือช่วงเน้นไปเรื่องของสถาปัตย์เรื่องงานสถาปนิกเรื่องงานก่อสร้างแล้วก็ผสมผสานกับเรื่องจิตใจด้วยก็คุยกันได้ทุกเรื่องคราวนี้เวลาที่ผมอาจจะมาเล่าเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ทักทายอ๋อสวัสดีนะครับไม่ได้ทักทายกันเพราะว่าด้วยใส่แว่นด้วยด้วยสายตาแล้วก็อย่างแว่นเองเนี่ยก็เป็น progressive เวลาการมองเนี่ยมองไกล ด้านบนมองใกล้ด้านล่างการมองก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนักเวลามีคำถามแล้วบางทีคำถามขึ้นมารัวๆก็อาจจะอ่านไม่ทันฉะนั้นแล้วถ้ามีคำถามอะไรที่ผมพอจะตอบได้ด้วยวัยวุฒิหรือคุณวุฒิที่พอจะพูดแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ก็สามารถจะ inbox มาทิ้งไว้นะครับก็มีอยู่สองรูปแบบที่คิดไว้ทำก็คือว่าทันทีที่อ่าน inbox ก็อาจจะตอบไปเลยใน inbox หรือในระหว่างเดียวกันในวันถัดไปนะฮะก็อาจจะมาตอบ เอ่อ ในไลฟ์ด้วยแล้วก็เหมือนกับผมคิดว่าเป็นการแชร์ด้วยแชร์ให้คนอื่น รู้ถึงว่าคนอื่นในแง่มุมต่างๆก็มีปัญหาเหมือนกันหมด เน้นนะครับทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขยังไงแต่จงเชื่อว่าเราแก้ไขได้นะครับงานของผมเองก็เหมือนกันอย่างงานสถาปัตย์งานก่อสร้างปัญหามันก็เยอะก็ไม่ได้เยอะกว่าทุกอาชีพนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเรามีปัญหาเราต้องรีบเคลียร์ให้เร็วนะฮะเพราะว่าเราคิดไว้เลยว่าปัญหามันจะมีทุกวันฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวปัญหาแค่เราแก้ให้ไวมันก็จะหมดไปหมดไปแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาใหม่มาแล้วก็แก้ไปไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าสำคัญถ้าเรามี ที่ปรึกษาบ้างหรือตอนนี้มันก็มีอากูเป็น Google ที่เราไปถามตอบได้ดีพอสมควรแล้วก็ไหนจะมี Chat จี พี ที ซึ่งเกิดออกมาเป็น เอ ไอ ซึ่งผมก็คิดว่าดีก็ลองใช้แล้วนะฮะแต่ภาษาไทยเขายังอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ภาษาอังกฤษถือว่าดีแล้วก็ลองไปใช้ตรงนั้นอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวมาอีกรอบนึงแล้วกันแล้วก็พยายามจะทำให้สม่ำเสมอนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่เคลื่อนที่อยู่ข้างนอกก็อาจจะลองนอกสถานที่ดูบ้างตามเหตุปัจจัยก็ขอบคุณนะครับที่มีเข้ามาชมนะฮะในส่วนที่ไม่ได้เข้ามาชมและได้ดูย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝากคำถามได้ถ้ามีพอที่จะแลกเปลี่ยนความคิดหรือแชร์กันได้ก็ยินดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ